ME เงินด่วนหรือว่ามีเงินด่วนนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพอนุมัติภายใน 30 นาทีนะครับ วงเงินกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท ผ่อนเดือนละ 2,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.58% ต่อเดือน ผ่อนสบายๆ 60 งวดนะครับ สมัครได้ทั้งทาง ออนไลน์ทางเว็บไซต์นะครับ หรือว่าไปสมัครที่สำนักงานห้างหุ้นส่วน หรือว่าสาขาของเขา นะครับเป็นสินเชื่อเงินด่วน เป็นสินเชื่อในระบบ เป็นสินเชื่อพี่โกหรือว่านาโนไฟแนนซ์พี่โกก็คือสินเชื่อสำหรับบุคคลที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของธนาคาร หรือว่ากู้เงินจากธนาคารไม่ผ่านนะครับ สินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลัง มีที่อยู่มีหน้าร้านชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับทะเบียนรถนะครับจำนำทะเบียน รถยนต์รถไม่ต้องจอด ไม่ต้องค้ำไม่ต้องโอนเล่มนะครับรถผ่อนอยู่ก็สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้ เขารับรถอายุสูงถึง 23 ปีนะครับอนุมัติภายใน 30 นาที เลือกผ่อนได้นาน 84 งวด ดอกเบี้ยต่ำ เดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครผ่านทางออนไลน์ หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ของ บริษัท ME นะครับ ก็มีชื่อนามสกุล ใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่อีเมล แล้วก็ กดยินยอมกรอกรายละเอียดที่อยู่ ทะเบียนบ้าน จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบนะครับ ว่ารถเราปลอดภาระหรือไม่นะครับ รับทั้ง มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็สามารถนำมายื่นกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทของเขา ส่งเอกสารผ่านทางออนไลน์ หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่ทางบริษัทของเขา ซึ่งข้อดีของสินเชื่อ มีรถแลกเงินนี้ก็คือให้วงเงินสูง ได้วงเงิน ง่ายกว่าสินเชื่อของธนาคารนะครับ ได้เงินง่ายกว่า ดอกเบี้ยต่ำถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าสนใจก็ลองติดต่อไปที่บริษัท มีรถแลกเงินนะครับ ซึ่ง บริษัทเขาตั้งอยู่ที่ 184 อาคารยนต์ กิจสุรวงศ์ชั้นที่ 9 บางรักนะครับ ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่น แอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเกี่ยวกับ ที่ดิน หรือว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ 400 กว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบ เงินกู้รายวัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ